สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่เราพี่น้องเวลาเที่ยงๆครับ ช่างเพิ่นก็พักเที่ยงกินข้าวนี่ครับ มื้อเช้าผมก็มีภารกิจครับไปส่งเฒ่าแก่ไปกรุงเทพพี่น้องติดธุระ มื้อนี้เฒ่าแก่บ่ได้มานำครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งกันครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศช่างพักเที่ยงพี่น้องนี่ บันไดก็ได้ปูแล้วครับส่วนหนึ่งครับ ขึ้นลายไม้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งลายไม้กันก่อนครับ นี่ครับ ช่างเพิ่นก็ได้ปูแล้วส่วนหนึ่งครับ นี่พี่น้อง สมจริงครับนี่ ว่าแต่ไม้แท้ๆครับมาวางลง นี่ครับบรรยากาศช่างกินข้าวพี่น้องพักเที่ยง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นลายไม้พี่น้องกระเบื้องลายไม้ อันนี้ยังบ่แห้งดีเนาะช่างเนาะ
ยังแห้งอยู่
เพิ่งปูมื้อเช้านี่ครับ ก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้อง อีกจักมื้อแล้วครับนี่ทางขึ้นบันไดครับช่าง
มันต้องรอกระเบื้องออเดอร์ครับเราสิสรุปตัวใดนะ
ต้องรอกระเบื้องอีกช่างเพิ่นว่าพี่น้อง นี่ครับบ่แม่นปูแล้วแล้วเลยเด้อครับต้องทา กระเบื้องอีก นี่ครับอันนี้ช่างเพิ่นก็ได้ปูให้พี่น้องได้เห็นคร่าวๆแล้วครับนี่บันไดทางขึ้นบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับเดี๋ยวช่างมันก็ทำงานต่อพี่น้องได้พักเที่ยงกินข้าวครับ นี่ครับอันนี้จะเป็น ที่ผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเมื่อวานนี่แหละครับที่กระเบื้องลายไม้ ที่มาส่งนี่แหละครับนี่ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็หลายกล่องพอสมควรครับ เดี๋ยวขาดเหลือเดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ครับพี่น้องโฮมวันศรีสะเกษ เอามาส่งฮอดหม่อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งในครัวครับ นี่ อันนี้ก็สิหม่องครัวครับหม่องขอบๆนี่ ยังบ่ได้แล้วดีเลยพี่น้อง ยังบ่แห้งดีซ้ำนี่ครับหม่องขอบๆ นะครับหม่องใต้บันไดครับก็สิเป็นงาน built-in พี่น้อง สิเป็นงาน built-in ชั้นวางรองเท้าพี่น้องชั้นวางรองเท้า นี่ครับชั้นวางรองเท้าก็สิอยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ช่างก็สิปูต่างระดับขึ้นอีกนี่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นส่วนกระเบื้องครัวครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันรับชมกัน ความงาม นี่ครับตัวที่ช่างเพิ่นปูเมื่อวานครับก็เหยียบได้แล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าแห้ง ตัวบ้านเหยียบบ้านได้ก็เหลือขอบๆนี่ครับ เหลือขอบๆ นี่ครับ หม่องที่ช่างเพิ่นเหลือไว้นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ครับพี่น้อง ซิงค์เป็นรูปตัว L เป็นอ่างล้างจานครับนี่อ่างล้างจานก็สิอยู่นี่เด้อพี่น้อง อ่างล้างจานก็สิอยู่นี่ นี่ครับ อันนี้ ช่าง built-in ครับช่างงาน built-in เพิ่นมา มาร์กจุดไว้พี่น้องนี่ ตู้เย็น ก็สิอยู่นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ทั้งหมดเลยพี่น้องนี่เป็นตู้ ทั้งหมดครับ นี่ครับ บรรยากาศกินข้าวพี่น้องใน บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังพักเที่ยงอยู่พี่น้อง พักเที่ยงกินข้าว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึงครับชั้นล่างพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องได้ชมผ่านๆไปครับ เพราะว่า ห้องนี้ก็แล้วพี่น้องก็ได้เห็นส่วนหนึ่งแล้ว ก็สิไปเร็วแหน่นิดนึงครับ ห้องใดแล้วนะครับ อันนี้ก็สิเป็นห้องน้ำส่วนข้างล่างพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องชมกันครับ
มาเป็นมือบันไดมือ
นี่มาเบิ่งส่วนบันไดหน้าบ้านเฮา นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นแผ่นยาวครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นบ่ใหญ่แฮงเลยพี่น้อง กระเบื้อง นี่ครับ ลายไม้งามๆ พี่น้อง นี่ครับ ขึ้นบันไดมา ที่ความสวยงามครับ ของลายไม้พี่น้อง นี่ครับ แต่ผมจะพาไปชมข้างบนบ้านครับพี่น้อง เพราะว่าข้างบนบ้านก็แล้วเกือบหมดแล้วครับ ก็เหลือแต่ระเบียงครับ นี่ เหลือแต่ระเบียง นี่ครับ ชั้น 2 ครับ เหลือแต่ระเบียงพี่น้อง นี่ครับ เหลือแต่จุดนี้ครับ ข้างในห้องนี่ครับ ช่างเพิ่นก็ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อย ผมก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งผ่านๆ ครับ สิบ่เจาะละเอียดปานใด เพราะว่างานเฮาก็แล้วแล้ว นี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งความงามครับ ของห้องน้ำแต่ละห้อง นี่ครับ ยังบ่ได้ใส่หน้าต่างพี่น้อง เมื่อวานก็ฝนตกแฮงครับ ฝนก็สาดเข้ามาในห้องน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ ก็สิเป็นน้ำนะครับ สาดเข้ามา ยังบ่ได้ใส่หน้าต่าง ยังบ่ได้แล้วดีพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกส่วนหนึ่งครับ ห้องนี้ก็งาม คนละแบบพี่น้อง ห้องน้ำน้องอุ๋งอิ๋งครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปข้างล่างครับนี่ ไอ้โดเขาเฝ้าช่างเพิ่นกินข้าวพี่น้อง เฝ้าช่างกินข้าว ไอ้โดเฮาพี่น้อง นี่ครับ ส่วนนี้สิเป็น นี่ครับ ชั้นวางรองเท้าครับ เป็นงานบิวอินคือสิอยู่นี่นะพี่น้อง นี่ครับ ช่างเพิ่นปูกระเบื้องครับ ต่างระดับขึ้นมาอีก อันนี้ก็สิครัวเฮาครับ ก็ปูได้หลายเติบแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ได้แล้วดี เหลือซิงค์ เหลือก่อซิงค์ขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง นี่ครับ บรรยากาศในห้องครัวพี่น้อง เดี๋ยวช่างก็สิลุยงานต่อครับ หลังพักเที่ยงกินข้าว เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่แหละครับ ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง พี่น้องก็ได้เห็นเรื่อยๆ หลังช่างมือเข้ามาซุมื้อ คลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ